สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเก้าดอกไม้สีเหลือง ความหมายดี น่าปลูก จัดสวนในบ้าน มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ สีเหลืองเป็นสีแห่งความรื่นเริง สดใส เบิกบานใจ เป็นสีสื่อถึงความสุข การมองโลกในแง่ดี มีอุดมคติ จินตนาการ ความหวัง และแสงสว่างค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า9ดอกไม้สีเหลือง ความหมายดี น่าปลูก จัดสวนในบ้านนั้น จะมีดอกไม้อะไรกันบ้าง 1. ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองเป็นดอกไม้มงคลที่เชื่อกันว่ายิ่งออกดอกเยอะยิ่งนำพาโชคลาภมาให้ แถมการปลูกก็ไม่ยาก เพราะสามารถปลูกได้กับดินทุกชนิด แต่จะเจริญเติบโตดีที่สุดในดินที่มีการระบายน้ำได้ดี ปลูกในบริเวณที่โดนแสงแดดโดยตรง รดน้ำที่โคนต้นไม้ไม่โดนกลีบดอก และรอให้ดินแห้งก่อน รดน้ำซ้ำค่ะ 2. ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันเป็นดอกไม้ที่เปรียบเหมือนตัวแทนของความสดใส เหมาะกับการจัดสวนในช่วงหน้าร้อน เพราะเป็นดอกไม้ที่ชอบแสงแดดจัด เพาะพันธุ์ได้โดยนำเมล็ดไปฝังในหลุม ดินร่วน ความลึกประมาณ 4-5 เซนติเมตร รดน้ำพอให้ดินชุ่มแต่ไม่แฉะ ไม่ควรปล่อยให้ดินแห้ง ดูแลเป็นพิเศษช่วงแรก และระวังเรื่องของการให้ปุ๋ยมากเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ก้านดอกไม่แข็งแรง หักง่ายในช่วงที่ดอกบานเต็มที่ค่ะ 3. พุทธรักษา พุทธรักษาเป็นต้นไม้มงคลที่เชื่อว่าปลูกแล้วจะช่วยปกป้อง คุ้มครอง ไม่ให้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับคนในบ้าน ลักษณะเป็นไม้ล้มลุก มีความสูงประมาณ 1-2 เมตร มีเหง้าใต้ดิน ออกดอกเป็นช่อ เจริญเติบโตด้วยการแตกหน่อ หากจะปลูกสามารถทำได้ด้วยการแตกเพาะเมล็ด หรือตัดเหง้าติดหน่อไปฝังในดินร่วนผสมปุ๋ยหมักกับแกลบผุ ในพื้นที่ที่มีแสงแดดรำไร รดน้ำ 3-5 ครั้งต่อวัน หมั่นใส่ปุ๋ยคอกบำรุง ปีละ 4-6 ครั้งค่ะ 4. ราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์หรือที่รู้จักกันในชื่อต้นคูณ ซึ่งมีการลงนามให้เป็นดอกไม้ประจำชาติไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 และถือเป็นต้นไม้มงคลที่นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้ผู้ปลูก ลักษณะเป็นต้นไม้ขนาดกลาง สูงประมาณ 10-20 เมตร ออกดอกเป็นช่อ ความยาวประมาณ 20-40 เซนติเมตร ขยายพันธุ์ได้ 2 วิธี คือ เพาะเมล็ดจากฝักแก่ในดิน หรือปักชำกิ่ง ช่วง 1-3 ปีแรกจะโตช้า และออกดอกเมื่ออายุประมาณ 4-5 ปี ปลูกโดยเพาะในดินร่วนหรือดินเหนียว และเป็นที่โล่งแจ้ง รดน้ำ 7-10 วันต่อครั้ง ให้ปุ๋ยปีละ 3-4 ครั้งค่ะ 5. ดารารัตน์ ดารารัตน์เป็นดอกไม้ที่แสดงถึงความรัก ความเคารพ ความเห็นอกเห็นใจ รวมไปถึงมิตรภาพ ขยายพันธุ์ได้โดยการฝังหัวในดิน มีความลึกประมาณ 3 เท่าของความสูงของหัวต้นดารารัตน์ หรือประมาณ 3-8 นิ้ว หากน้อยกว่านี้ก้านดอกจะเหี่ยวเร็ว ในช่วงออกดอก ดินที่ใช้ควรเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดี มีความเป็นกรดเล็กน้อย รดน้ำมากในช่วงที่ดอกกำลังบาน แล้วค่อยลดปริมาณลง เลี่ยงบำรุงด้วยปุ๋ยที่มีค่าไนโตรเจนสูงค่ะ 6. สุพรรณิกา สุพรรณิกาหรือต้นฝ้ายคำ เป็นไม้ยืนต้น ความสูงประมาณ 8-15 เซนติเมตร ไม้ผลัดใบ ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง และส่งกลิ่นหอม หากปลูกไว้ในบ้านก็เป็นสิริมงคล และเสริมโชคลาภให้แก่ผู้อยู่อาศัย การดูแลรักษาต้นสุพรรณิกาก็ไม่ยากนะคะ เพราะเป็นต้นไม้ที่ทนต่อทุกสภาพอากาศ เจริญเติบโตได้ดีในทุกพื้นที่ เพียงปลูกในบริเวณที่มีแดดจัด พร้อมทั้งหมั่นรดน้ำพอประมาณ เป็นประจำทุกวันค่ะ 7. เบญจมาศ เบญจมาศเป็นดอกไม้ที่มีนับร้อยสายพันธุ์ แต่แตกต่างกันตรงที่สี ความสูง และขนาดของดอกค่ะ ซึ่งเบญจมาศสีเหลืองนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการมองโลกในแง่ดี ความหวังและการยกย่องบูชา จึงเป็นดอกไม้จัดสวนอีกหนึ่งชนิดที่ผู้คนนำไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปลูกด้วยการปักชำจะให้ผลดีที่สุด โดยนำยอดกิ่งที่สมบูรณ์ แข็งแรง และมีตาใบ ปักลงในดินร่วนปนทราย โดนแสงแดดโดยตรง ดูแลรดน้ำในตอนเช้า ให้ชุ่มแต่อย่าแฉะจนเกินไปค่ะ 8. กระดังงา กระดังงาเป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคล ที่จะช่วยเสริมให้ผู้ปลูกเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดัง มีเงินทองลาภยศ อีกทั้งยังมีผู้คนนับหน้าถือตา มีลักษณะเป็นไม้เลื้อยทรงพุ่มขนาดกลาง ออกดอกเป็นช่อตลอดปี ส่งกลิ่นหอมในช่วงเช้าและเย็น ขยายพันธุ์ได้ด้วยการเพาะเมล็ดหรือตอนกิ่ง โดยปลูกในหลุมดินร่วนที่โล่งแจ้งมีแสงแดดจัด รดน้ำประมาณ 5-7 วันต่อครั้ง และบำรุงด้วยปุ๋ยคอกปีละ 4-6 ครั้งค่ะ 9. จำปา จำปาเป็นต้นไม้มงคล ช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่ผู้ปลูก เป็นไม้ยืนต้นให้ร่มเงา ความสูงประมาณ 20 ฟุต มีใบเล็กกว่าต้นจำปี ออกดอกเดี่ยว รวมกันเป็นช่อสีเหลืองส้ม ช่วงเวลาที่เหมาะกับการปลูก ได้แก่ ประมาณเดือนตุลาคมถึงธันวาคม และเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ ขยายพันธุ์ได้ทั้งการทาบกิ่ง และเพาะเมล็ดในดินร่วนปนทราย ที่โล่งแจ้งมีแสงแดดจัด รดน้ำวันละครั้ง และหมั่นบำรุงด้วยปุ๋ยคอกค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ9ดอกไม้สีเหลือง ความหมายดี น่าปลูก จัดสวนในบ้าน คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ หากใครที่ชื่นชอบจัดสวนด้วยดอกไม้สีเหลืองแล้วก็ลองนำไปพิจารณาดูกันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมคำนึงถึงการดูแลรักษาต้นไม้ และดูว่าบ้านของเราเหมาะกับการปลูกดอกไม้สีเหลืองชนิดใดมากที่สุดด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ